ก็ในเล่นเกม DaShengNaoHai จากค่าย JokerGaming เนาะเอามา สองพันหนึ่ง นะคะสิบก็พอมั้งไม่รู้จะดีหรือเปล่า พาเลทจะดีปะวะ มันดูโอเคอยู่นะเพราะตัวเล็ก ไว้ อ้าวทีอย่างนี้ไม่เข้าให้แล้วเหรอเออ คือถ้าพาเลทแบบพวกตัวเล็กๆแล้วถ้ามันเข้าดีมันก็พอไหวอยู่นะ อันนี้เริ่มไม่ดีละเริ่มไม่ดีละ แม่ไม่เข้าให้ดีๆหน่อยอะ หายไปละพันกว่า สุดยอดไปเลย ไม่น่าเล่นแรงเลย เออ ก็คิดว่าแบบเออมันดูแบบตอนแรกยิงๆมันเข้าเข้าดูดีไง อ่ะโอเคกลับขึ้นมา สองพัน ได้ก็ยังสบายใจนะจ๊ะเหลือสิบพอ อย่าซ่านักเลย เราจะได้เล่นแบบสบายใจหน่อยถ้าแบบมันหายไปร้อยนึงไงกลัวกลัว ถ้ามันแบบดีอะเล่นสิบมันก็เข้าโอเค เนี่ยมันเข้าให้ที่ไหนล่ะ ฉันกลัวมันลงไวไม่ใช่หรอก ไม่เข้าให้แล้วเห็นปะ โอเคไม่รู้จะยิงตัวไหนเลยไม่ยิงตัวไหนก็ยิงไม่เข้าเออโอ้ยเสียดาย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์อย่าอย่าละโมบนะจ๊ะ เบาได้เบา ไม่เข้าเลยจ้าสาว นี่ดีนะเล่นสิบ ถ้าเล่นสามสิบนี่ท่าทางจะ ตุยเย่ไปแล้วมั้งเนี่ย ทำไมล่ะแม่ฝั่งนี้ไม่เห็นเข้าบ้างเลย โอ้โห ไม่เข้าให้เลยค่ะสาว เอาจริง แม่เอ๋ย ขอหน่อยดิ โอ้ตามขนาดนี้ยังไม่ให้อีกก็ได้เรือมานะคะช่วยไว้ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะเข้าให้ซะด้วยสิไม่ใช่อะไร อะไรก็จะบล็อกทางยิงฉันอีกเออ กลับขึ้นไป สองพันหนึ่ง ยังไงก่อนสาว จะกลับขึ้นไป สองพัน ได้ไหมเนี่ย เรามา สองพันหนึ่ง นะคะ ยากเย็นเหลือเกิน ตัวเล็กก็ไม่ค่อยจะเข้าให้ซะด้วย โอ้มันรัวเลยว่ะงั้นเราลอง ลองดูเผื่อจะดึงได้บ้างเน้นตัวเล็กก็ได้ ตัวเล็กก็ได้ มีฟุกบ้างไหมอะ ฉันแบบว่าใจร้อนอะ ก็ตุยก็ต้องตุยอะไม่งั้นเราก็น่าจะกลับขึ้นไปเท่าไหร่ สองพันยากอะไม่มีลูกฟุกให้ปะล่ะ มีที่ไหนเอ้ยเฮ้ยได้มาสามร้อยเว้ย ได้มาสามร้อยแบบงงๆไม่โดนอะไรสักดอกสุดยอดไปเลย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย